สวัสดีครับ พบกับผมครับมหาพัฒน์ คนใต้ตัวดำครับ ในคลิปนกเขามหาพัฒน์ครับทางช่อง YouTube สวัสดีทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับมาชวนคุยเสียงขัน เสียงเรียกหรือเสียงคูนกเขา ที่เขาเรียกว่าเคาะโลงในความหมายนะครับ หลายคน ก็ไม่อยากเลี้ยง เพราะเข้าใจว่า เสียง ที่เรามีอยู่นั้นมันเป็นเสียงเคาะโลงหรือเปล่า โดยเฉพาะหลายคนเนี่ยก็ ไปดูที่เสียงเรียก ถ้าเสียงเรียกใส่กุก หลายคนก็เข้าใจว่านั่น เป็นนกที่ไม่ดี เป็นนกเสียงเรียกว่าเคาะโลงแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็อธิบายตามที่ผมเข้าใจและก็ได้สอบถามได้พูดคุยกับคนเลี้ยงและก็ตำราต่างๆ มาเพื่อเรามาพูดคุยแชร์ประสบการณ์ความเห็นกันนะครับ ก่อนที่จะไปพูดคุยเรื่องเคาะโลงนะครับก็พูดถึง เรื่องการเลี้ยงก่อนนะครับ ว่านกจะไม่ดีหรือไม่หรือดีหรือไม่ดีนั้นนะครับ มันเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวนี้มันก็มีวิธีการดูดูลักษณะดูขนดูแข้งดู ปีกดูเสียงฟังเสียงต่างๆ แล้วก็มาตีว่านกอย่างนั้นดี นกอย่างนั้นเป็นมงคล ก็ก็โอเคครับ มันเป็นวิธีการศึกษา ส่วนสำหรับคนเลี้ยงในประสบการณ์การเลี้ยงคนเมื่อก่อนนะครับ ก็จะเลี้ยงกันอยู่ในวงแคบๆไม่มีความรู้มากมาย สำหรับการเลี้ยง ก็เพียงแต่ว่าอยู่ในกลุ่มหย่อม ของหมู่บ้านของชุมชนนะครับ แต่นกอย่างนี้สามกุกเนี่ยสามกุกป่าเนี่ยถือว่าหายากมากไม่ค่อยมี นะครับ หรือว่าไม่มีเลยเคยได้มาสักตัวก็ถือว่ายอดเยี่ยมมาก สองกุกหรือว่าหนึ่งถึงสองกุกลักสองกุกอย่างเนี้ยก็เป็นนกดีนะครับ แล้วก็เลี้ยงกันมาส่วนนกลายนกด่างในตามธรรมชาตินั้นมักไม่ค่อยมีถ้ามีก็สักเส้นสองเส้น คนเมื่อก่อนเนี่ยก็จะสังเกตดูที่ประสบการณ์การเลี้ยงของตัวเอง ถ้าเอามาถึงเลี้ยงแล้วนะครับ ดูเบื้องต้นแล้วเป็นนกเออโอเคใช้ได้นะครับ ดูตาไม่ตะหลนดู ปากไม่ห่างปากไม่เหม็น บานป้มเรียกว่าตาหลอคอหลอนปากเหม็นนั้นยกออกนอกนั้นก็ใช้ได้นะครับ เอามาเลี้ยงก่อน ทีนี้ก็มาสังเกต ว่าหลังจากเราเลี้ยงแล้วเป็นยังไงบ้าง นะครับ เลี้ยงแล้วมันทำให้แย่ลงไหม ตั้งแต่นกตัวนี้เข้ามาอยู่ในบ้านเรามันแย่ลงไหม หรือว่ามันดีมากขึ้น นะครับถ้าดีมากขึ้นก็ถือว่าเราอาจจะโยงเข้าไปกับการเลี้ยงนกได้ว่า เนี่ยพอนกตัวนี้นะเราได้นกตัวนี้แล้วชีวิตเราครอบครัวเรามันดีขึ้นอย่างนี้ก็ดีหรือถ้าเอามาเลี้ยง เอามาถึงเลี้ยงแล้วนะครับแล้วเราเริ่มแย่ลงธุรกิจธุรกรรมทำมาหากินลำบากคนในบ้านทะเลาะหงุดหงิดทะเลาะกันบ่อยเราก็อาจจะเชื่อมโยงไปกับนกตัวที่ที่เราเอามานะครับว่ามันเป็นนกไม่ดีอัปมงคลปามควัตอย่างเนี้ยเขาก็ปล่อย แต่ไม่ยืนยันว่ามันดีหรือไม่ดีเพราะอะไรแต่เป็นเพราะกลัวกันไปอย่างนั้นเองนะครับ อ่านี่ก็คือถ้าเคยเลี้ยงแล้วก็หมั่นสังเกตดูของเราเองครับแล้วก็ไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าธรรมชาติมันก็เป็นอย่างนั้นเลยครับนะครับอ่าไม่ถึงกับว่ามันมีอิทธิพลต่อพฤติกรรมของคน ถ้าได้มาสักตวงแล้วทำให้รุ่งร่ำรวยขึ้นนะครับเศรษฐีเอาไปหมดแล้วเลยครับ <laughs> นี่ครับคนเป็นคนมั่งมีเอาไปหมดแล้วครับควานหาแต่ว่ามันเป็นการเชื่ออยู่ในกลุ่มๆตอนนั้นนะครับเพื่อความสบายใจอย่างเนี้ยก็พอไปได้ ส่วนมาถึงคำว่าเคาะโลง เคาะโลงเนี่ยมันพูดถึงการเชื่อมโยง ไปในระหว่างพิธีกรรมของทางพุทธศาสนา พิธีการเคาะโลงก็เคาะทำไมเขาเคาะเพื่อที่จะสื่อถึงคนที่ตายไปแล้วเนี่ยว่าตอนนี้คนข้างหลังกำลังประกอบพิธี โดยเฉพาะบ้านผมก่อนจะสวดก่อนจะพระสวดนะครับสวดตอนกลางคืนก็ดีหรือว่าสวดก่อนเผาก็ดีก็จะมีลูกหลานหรือคณะเจ้าภาพเนี่ยไปเคาะโลง เคาะเหมือนกับปลุก ให้รู้ว่าตอนนี้เราก็จะทำบุญอุทิศสวดบุญสวดกุศลไม่ง่ายพระกำลังจะสวด จะได้ลุกขึ้นฟังพระนั่นเป็นความเชื่อ ในทาง พิธีกรรมของศาสนา เชื่อปลุกยังไงก็โดยวิธีการไปเคาะข้างโลงเคาะยังไงครับเคาะก๊อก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  เคาะอย่างนั้นครับหรือก๊อกก๊อกก๊อกเขาจะเคาะอย่างนั้น นะครับไม่ใช่ว่าก๊อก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 ไอ้นั่นมันเคาะประตูบ้าน <laughs> นะครับแต่เคาะโลงเนี่ยมันเป็นลักษณะอย่างนั้นแล้วก็ก็เนะกันมาว่าต้องเคาะอย่างนั้น มันก็คือหนึ่ง สอง สามแล้วก็ไปสี่ หรือหนึ่ง สองแล้วก็ไปสาม อย่างเนี้ยเรียกเป็นทำนองเคาะโลง ที่เชื่อมโยงกัน ทีนี้มาถึงฟังเวลานกขัน นกขันมันจะมีอยู่สามแบบอย่างคลิปผมที่เคยลงไปแบบหนึ่งก็คือขันเรียก เรียกก็คือชวนทะเลาะนกนกหรือว่าเรียกทัวเมียทัวผู้กันกุ๊กกู้กู้กุ๊กกู้กู้เรื่อยไปเป็นการเรียก มันเป็นสามพยางค์อยู่แล้ว ถ้าไปใส่กุกก็เป็นกุ๊กกู้กู้กุ๊ก แล้ว ขันแบบที่สองก็คือขันโยน นะครับก็คือกุ๊กกู้กู้ กู้อย่างนั้นหนึ่งสองสามแล้วก็ไปสี่ คูก็เหมือนกันครับคูมันก็จะเป็นสองพยางค์กู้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 อย่างนั้นยังไม่ยังไม่เคาะถ้ากู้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 อย่างนั้นมันเข้าลักษณะอ่าทีนี้ ไม่ได้ว่าหมายความว่าไม่ว่าเรียกหรือขันหรือคูเนี่ย ถ้าเข้าลักษณะใดลักษณะหนึ่งเนี่ยไม่ถือว่าเป็นการเคาะโลงไม่เช่นนั้นแล้วนกหนึ่งกุกจะเลี้ยงไม่ได้เลย แล้วนกส่วนมากจะเป็นหนึ่งกุกถูกไหมครับ อ่าแล้วก็ที่อยู่ตามธรรมชาตินี่จะเป็นหนึ่งกุกเสียเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นจะเคาะโลงอยู่ทุกเคาะเลยแหละ ไม่ใช่ มันต้องเป็นทั้งเรียกทั้งโยนแล้วก็ทั้งคู หมายความว่าอย่างไงเวลาเรียกก็กู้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  ถ้า คูใส่ไปสองแสดงว่าไม่ใช่เคาะแล้วถูกไหมอ่าเวลาขันโยนก็เหมือนกันก็ต้องกู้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 นั่นมันมาหนึ่งแล้วมาสองแล้วคูก็เหมือนกัน กู้กู้กู้ถ้าเข้าทั้งสามหมายถึงนกตัวเดียวกันเนี่ยเวลาเรียกก็ใส่กุกเวลาขันก็โยนใส่หนึ่งกุกเวลาคูก็ใส่หนึ่งกุก ถ้าใส่หนึ่งกุกตลอดทั้งสามวิธีนี้ตัวนั้นขันแบบเคาะโลง แต่เข้าเฉพาะเรียกอย่างเดียว หรือ โยนอย่างเดียวพอโยนไปสองกุก พอคูไม่ใส่กุกอย่างนี้ไม่เป็น อ่าฉะนั้นในความหมายเคาะโลงนะครับก็หมายความว่า ทั้งสามแบบนี้มีแถมท้ายใส่กุกง่ายจึงจะเป็นเคาะโลงอุปมาเหมือนกับซื้อหวยบนดิน นะครับมันต้องถูกทั้งตัวหน้าตัวกลางและตัวหลังไม่ว่าสลับกันยังไง มันจึงจะถูกไม่ตัวตรงก็โทษจึงจะได้ตังค์แต่ถูกอันเดียวอันใดอันหนึ่งถือว่ากินครับ